สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่ตอนแรกนะครับของรายการ AHS research chat นะครับโดยตอนแรกก็จะนำเสนอเกี่ยวกับปริทัศน์การตรวจวินิจฉัยโรคโควิด สิบเก้า นะครับ โดยผมนะครับอาจารย์จีหรือจิรพงษ์ ทนงศักดิ์ศรีกุล ปฏิบัติการเป็นหัวหน้าห้องและตรวจวินิจฉัยระดับโมเลกุล ซึ่งปัจจุบันก็ให้การบริการการตรวจวินิจฉัยโรคโควิด สิบเก้า ด้วย วิธี Real Time อาร์ ที พี ซี อาร์ ครับผม โดย จุดประสงค์ของตอนนี้นะครับก็คือเป็นการรวบรวมบทความความรู้ที่เป็นประโยชน์กับนักเทคนิคการแพทย์ที่ปฏิบัติงานที่ให้การตรวจวินิจฉัยโรคโควิด สิบเก้า ด้วยวิธี Real Time อาร์ ที พี ซี อาร์ ซึ่งก็จะเป็นการรวบรวมบทความที่ตีพิมพ์ในวารสารนานาชาติที่เป็น Research นะครับก็จะให้ประโยชน์กับนักเทคนิคการแพทย์รวมทั้งผู้ที่สนใจด้วยคำถามแรกเลย ทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วว่าโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยมีสาเหตุมาจากอะไร โรคโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะมีสาเหตุมาจากการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะครับก็จะมีหน้าตารูปร่างเหมือนกับที่โชว์ใน หน้าจอฝั่งซ้ายมือสุด โดยไวรัสที่ก่อโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยเราก็จะเรียกว่า ซาโควีทู เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นญาติใกล้ๆเคียงกับโรคไวรัสที่ก่อโรคซาร์สในมนุษย์เมื่อหลายปีก่อนครับรูปร่างเขาเนี่ยก็จะเป็นทรงกลมนะครับแล้วก็เปลือกเขาเนี่ยเห็นทึบๆเนาะจะเห็นเป็นทึบๆก็จะเป็นชั้นเปลือกชั้นที่เป็นไขมันที่เขาขโมยมาจาก host แล้วก็สูงขึ้นไปก็จะเห็นเหมือนเป็นตุ่มที่ปักอยู่บนผิวของเขาอันนี้ก็จะเรียกว่า spike หรือเป็นส่วนที่เป็นโปรตีน spike ที่ใช้จับกับ host cell ของ host ที่จะที่จะนำพาไวรัสเข้าไปในเซลล์เพื่อทำให้เกิดการติดเชื้อโดยรวมๆเนี่ยมองเห็นก็จะมีเขาก็จะเหมือนหน้าตาเหมือนเหมือนมงกุฎเขาเลยจัดอยู่ในวงโคโรนาวิลิเดหรือว่าเป็นโคโรนาไวรัสซึ่งเปลือกข้างในที่อยู่ตรงรูปกลางนะครับหรือรูป B เนี่ยก็จะเห็นว่าไส้ในของเขาก็จะเป็นขดๆก็จะเป็นสารพันธุกรรมก็จะเรียกว่าเป็น อาร์ เอ็น เอ นะครับเพราะฉะนั้นเจ้าซาโควีทูเนี่ยก็จะเป็น อาร์ เอ็น เอ ไวรัสซึ่งเขาจำลองตัวเนี่ย ก็จะเพื่อเพิ่มปริมาณของสารพันธุกรรมแล้วก็โปรตีนที่เป็นที่เป็นองค์ประกอบของอนุภาคไวรัสซึ่งเราจะเรียกกันว่าการจำลองตัวเพราะว่าไวรัสไม่ไม่สามารถแบ่งตัวเพิ่มจำนวนด้วยตัวเองได้เขาจะต้องขโมยของของ host มามาจำลองทั้งสารพันธุกรรมของตัวเองแล้วก็โปรตีนแล้วก็ประกอบร่างกันเป็น ไวรัสชนิดใหม่เพื่อออกไปสู่ เซลล์ข้างเคียงก็ทำให้เกิดการติดเชื้อต่อไป ก็จะเห็นขดๆตรงกลางนะครับที่เป็นแบบเส้นยึกยือยึกยือน่ะก็จะเป็น เส้น อาร์ เอ็น เอ ของไวรัสเมื่อเมื่อไวรัสเข้ามาในเซลล์แล้วเนี่ย เขาจะต้องขโมยองค์ประกอบบางอย่างของ host เนี่ยหรือเซลล์เจ้าบ้านเนี่ยเพื่อมาจำลองสารพันธุกรรมของตัวเองตรงกลางก็จะเห็นว่าที่เป็นสีน้ำเงินที่เป็นเส้นขดๆเนี่ยที่เป็นยึกยือยึกยือเนี่ยก็จะเป็นไวรัส อาร์ เอ็น เอ ของไวรัสที่เข้ามาจากนั้นเขาก็จะเกิดการจำลอง สร้างเป็นตัวที่ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่เป็นเป็นเป็น อาร์ เอ็น เอ ที่เพิ่มขึ้นใหม่ที่กลายเป็นสีส้ม ถ้าเราตรวจเจอไอ้สีส้มเนี่ย เส้นที่เป็นเส้น อาร์ เอ็น เอ ของไวรัสที่เป็นสีส้มเนี่ย จะบ่งชี้ว่ามีการแบ่งตัวเพิ่มจำนวนนะครับ จากนั้นเนี่ยพอ สร้าง อาร์ เอ็น เอ ขึ้นมาแล้วเขาก็จะเกิดการ ถ่ายทอดออกเป็นเป็นโปรตีนแล้วก็ ประกอบร่างเป็นตัวใหม่แล้วก็ออกไปทำให้เกิดการติดเชื้อเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจวินิจฉัย การติดเชื้อเนี่ยก็จะทำการตรวจหาว่ามีสารพันธุกรรมของไวรัสเนี่ยอยู่ในร่างกายของคนหรือไม่โดยวิธีการเพิ่มปริมาณสารพันธุกรรมที่เรียกว่า Real Time อาร์ ที พี ซี อาร์ ต่อมาเราก็จะมีคำถามเพิ่มขึ้นว่าแล้วเราจะตรวจวินิจฉัยโรคโควิด สิบเก้า ด้วยวิธีอะไรบ้าง เบื้องต้นที่บอกไปแล้วเนาะก็จะมีการตรวจหาสารพันธุกรรมนะครับด้วยวิธีการเพิ่มปริมาณให้ ของสารพันธุกรรมที่อยู่ในสิ่งส่งตรวจเนี่ยให้เพิ่มปริมาณจนถึงระดับที่เราตรวจและเห็นได้ แล้วก็จะเป็นการตรวจโดยแบบเห็น การเพิ่มขึ้นของสารพันธุกรรมที่เพิ่มปริมาณขึ้นเนี่ยในแต่ละแต่ละรอบของการตรวจเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็น real time ก็คือณเวลาที่ที่ตรวจเห็นเลยว่ามีการเพิ่มปริมาณขึ้น ซึ่ง จากกราฟเนี่ยก็จะเห็นว่าใน week แรกของการของการติดเชื้อแล้วมีอาการเนี่ยภายใน week แรกเนี่ยเราจะใช้วิธี พี ซี อาร์ เนี่ยได้ค่อนข้างแม่นยำเส้นกราฟที่เป็นเส้นกราฟทึบๆสีต่างๆเนี่ยก็จะเป็นการตรวจหาสารพันธุกรรมของไวรัสด้วยวิธี Real Time อาร์ ที พี ซี อาร์ จากสิ่งส่งตรวจต่างๆเนาะหนึ่งเส้นหนึ่งสีก็จะแทนตัว ตัวอย่างที่เก็บมาจาก ทางเดินหายใจส่วนต้นเนี่ยในแต่ละส่วนเนี่ย ที่แตกต่างกันออกไปก็จะเห็นว่า ช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยก็ตรวจหาสารพันธุกรรมด้วยวิธี พี ซี อาร์ เนี่ยจะค่อนข้างแม่นยำ แต่หลังจากนั้นเนี่ยพอพอเริ่มต้นที่ วีคที่สองหรือสัปดาห์ที่สองเนี่ยที่หลังจากมีอาการแล้วอ่ะการตรวจด้วยวิธี พี ซี อาร์ เนี่ยมักจะให้ผลลบเพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้วิธีการตรวจวิธีที่สองที่เรียกว่า serological assay sero แปลว่าน้ำเหลือง แต่ว่าการตรวจ หาแอนติบอดีในน้ำเหลืองแอนติบอดีก็จะเป็นสารของระบบภูมิคุ้มกันนะครับที่เป็นสารน้ำจะเป็นจะเป็นหลักฐานที่บ่งชี้ว่าร่างกายของเราเนี่ยได้รับเชื้อซาโควีทูออกมาเพราะฉะนั้นไอ้เส้นปะที่เราเห็นทั้งเส้นสีม่วงแล้วก็สีเขียวในภาพเนาะ ก็จะเป็นการแสดงให้เห็นถึงว่ามีการเพิ่มขึ้นของระดับที่เป็นสารภูมิต้านทานที่เราเรียกว่าแอนติบอดีเนาะ ถ้าเราเจอตรวจเจอแอนติบอดีต่อองค์ประกอบของซาโควีทูก็จะบ่งชี้ว่าเมื่อ สองสัปดาห์หรือหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้รับเชื้อ ซึ่งมันก็จะสอดคล้องกับที่ พี ซี อาร์ มันลดลดความแม่นยำลงเพราะว่าเขาเชื่อว่า สัตว์ให้ข้อสันนิษฐานว่าพอภูมิคุ้มกันที่เป็นแอนติบอดีขึ้นมาเนี่ยก็จะทำให้ระดับของไวรัสเนี่ยมันลดลงสารพันธุกรรมก็จะน้อยลงฉะนั้นความแม่นยำด้วย พี ซี อาร์ มันก็จะลดลงเราเลยจะต้องตรวจด้วยวิธี serological assay หรือว่าตรวจหาแอนติบอดี ต่อมา แล้วเราจะ เก็บเก็บสิ่งส่งตรวจจากจากร่างกายเนี่ยส่วนใดบ้างที่จะเจอเชื้อของ ซาโควีทู อันนี้อาจารย์ได้ทำการรวบรวม นะครับบทความที่ตีพิมพ์ในวารสารต่างประเทศเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าอย่างที่บอกไปตั้งแต่กราฟแรกแล้วเนาะว่า ในช่วงหนึ่ง หนึ่งสัปดาห์แรกของการติดเชื้อและมีอาการเนี่ย ยิ่งอาการสูงเนี่ยก็จะตรวจเจอ อาร์ เอ็น เอ ของไวรัสเนี่ยทั้งทางเดินหายใจส่วนต้นนะครับก็จะได้แก่ไอ้ตรงที่เป็นโพรงจมูก ถ้าใครเคยโดนเก็บสวอบก็จะเห็นว่าเขาจะแยงเข้าไปในจมูกจนถึงโพรงด้านหลัง หรือ เข้าไปเเก็บที่คอหอย นะครับล้วงเข้าไปที่คอหอย อันนี้ก็จะเป็นการเก็บสวอบของทางเดินหายใจส่วนต้น หนึ่งถึงหก วันแรกเนี่ยที่มีอาการเนี่ยก็จะเจอด้วย real time อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยได้ค่อนข้างโอกาสค่อนข้างสูง นอกเหนือจาก การเก็บสิ่งป้ายจากโพรงจมูกส่วนส่วนท้ายหรือว่าคอหอย ก็ยังเก็บสิ่งส่งตรวจจากทางเดินหายใจส่วนส่วนล่างได้ เช่น sputum ก็คือเสมหะ แล้วก็น้ำล้างปอดที่เรียกว่า bronchoalveolar lavage อันนี้ก็จะเป็นสิ่งส่งตรวจที่เก็บได้จากทางเดินหายใจส่วนปลายหรือส่วนท้ายนะครับ อีกวิธีหนึ่งที่ที่ที่เป็นที่กำลัง นิยมอยู่ก็คือการเก็บน้ำลาย แต่ว่าจากการศึกษาแล้วก็การเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยเขาพบว่าน้ำลายที่เก็บน่ะมันไม่ใช่แค่บ้วนออกมาหรือถุยๆออกมาเนาะมันจะต้องเก็บแบบขากอะที่เรียกว่า cough up by clearing the throat อะเนาะมันก็คือฝรั่งเขาใช้คำนี้เนาะมันก็จะแปลว่าเราขากมันออกมาเพื่อให้น้ำลายที่ได้เนี่ยมันมาจาก posterior pharyngeal cavity เนาะก็คือมันอยู่ที่โพรงคอหอยส่วนส่วนท้ายต้องขากมันออกมา ซึ่งเขาบอกว่าทำไมเราจะต้องเก็บทางเดินสิ่งส่งตรวจจากทางเดินหายใจส่วนส่วนท้ายด้วย เพราะเขาบอกว่าไอทางเดินหายใจส่วนท้ายเนี่ย มันจะให้ผลบวกเนี่ยค่อนข้างสูงกว่าทางเดินหายใจส่วนต้น อันนี้มันก็จะสอดคล้องกับวงจรการติดเชื้อของของซาโควีเนาะ เริ่มต้นเนี่ยมันจะเข้าทางทางเดินหายใจส่วนต้น จากนั้นเนี่ยเชื้อก็จะค่อยๆแพร่กระจายลงทางเดินหายใจส่วนท้าย เพราะฉะนั้นสิ่งส่งตรวจที่เก็บจากทางเดินหายใจส่วนท้ายเนี่ยมันก็จะให้ผลบวกเนี่ยค่อนข้างสูงกว่าทางเดินหายใจส่วนต้น ถ้าใครจำได้เมื่อปีที่แล้ว ซึ่งทางแลบของสหเวชเนี่ยก็ก็รับรับสิ่งส่งตรวจมาตรวจซาโควีเป็นเป็นแลบแรกๆของประเทศเหมือนกัน เราจะเก็บสองไม้เนาะสวอป ก็คือไม้แรกเก็บจากโพรงจมูก ส่วนท้ายแยงเข้าไป กับไม้ที่สองเราจะเก็บที่คอ เรียกว่า throat swab แต่ปัจจุบันเนี่ยเขา เป็นที่เป็นที่ยอมรับกันแล้วว่าเก็บแค่ไม้ใดไม้หนึ่งก็ได้แล้วนะครับ เพื่อเป็นการหนึ่งเป็นการประหยัดแล้วก็ลดความเสี่ยงที่จะ ลุกรานคนผู้รับบริการเนาะกลับมาที่น้ำลาย ทำไมเราถึงต้องเก็บน้ำลาย จริงๆน้ำลายมัน เท่าที่มีการศึกษาและแนะนำเนี่ยเขาบอกว่าการเก็บน้ำลายเนี่ยหรือว่าการเก็บน้ำที่ล้างจากโพรงจมูกเนี่ยมันถือว่าเป็นการตรวจกรองเท่านั้นเนาะสำหรับผู้ที่มีความกังวลหรือ worry well ก็คือมีความกังวล แต่ตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้มีอาการ หรือแม้แต่กระทั่งไม่มี ไม่มีประวัติที่จะไปรับเชื้อ แต่มีความกังวลที่จะตรวจ ซึ่งการเก็บน้ำลายแล้วหรือว่าน้ำล้างโพรงจมูกไปตรวจเนี่ยถือว่าเขาเขาเขาบ่งเป็นข้อบ่งชี้ว่าเพื่อให้ผู้รับบริการเนี่ยมั่นใจว่าเขาไม่ติดเชื้อ แต่ไม่เหมาะสมที่จะ ใช้ในการวินิจฉัยว่าติดเชื้อจะฟังดูงงๆเนาะ แต่ว่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในลักษณะนี้ สิ่งต่อมานักเทคนิคการแพทย์จะกลัวมากช่วงปีแรกๆที่โควิดมาว่า เอ๊ะ แล้วในการตรวจวินิจฉัยในประจำวันหรือที่เรียกว่า routine lab เนี่ย พวกเลือด พวกฉี่เนี่ยมันมันมีโอกาสแพร่เชื้อได้ไหม เพราะว่าต้องต้องเข้าใจนะว่าใน lab ของเทคนิคการแพทย์เนี่ย ใน routine lab เนี่ยเราต้อง ตรวจสารเคมีจากเลือดจากฉี่ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นตอนที่โควิดเข้ามาใหม่ๆเนี่ยนักเทคนิคการแพทย์จะกังวลมากเลย แต่การรวบรวมข้อมูลเนี่ยก็พบว่าเลือดกับฉี่เนี่ย ไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจอไวรัส ทั้งๆที่คนนั้นผลเป็นบวกเนาะแต่ว่าในเลือดกับในฉี่เนี่ยไม่ค่อยเจอเชื้อเท่าไหร่ ส่วนไวรัสเนี่ยถ้าเอาไปเพาะเชื้อในเซลล์ในเซลล์ที่ที่เขาติดเชื้อง่ายๆเนี่ยในการเพาะเชื้อนอกร่างกายเนี่ย เป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่า ถ้าหลังจาก แปด วันที่มีอาการเนี่ยไม่ค่อยจะเพาะเชื้อได้ แต่ พี ซี อาร์ บวก แต่เชื้อมันน่าจะน้อยจนไม่สามารถติดในเซลล์เพาะเลี้ยงได้นะครับ ก็ก็บ่งชี้ความเสี่ยงที่มันต่ำลง แต่ไม่ได้บ่งชี้ว่ามันจะไม่ติดเนาะ อันที่สองในอึล่ะในในอุจจาระเป็นยังไง ก็พบว่าเราเจอสารพันธุกรรมของเชื้อในอึเนี่ยบวกด้วย พี ซี อาร์ เนี่ยเป็นเวลานานเชื่อไหมว่าเขาจะหายแล้ว คนเจ้าของ sample จะหายแล้ว แต่ไวรัสก็เมื่อเอามาเพาะเชื้อในเซลล์เพาะเลี้ยงเนี่ยก็ไม่บวกเหมือนกัน ก็มีการมีการทดลองอยู่ว่าถ้า พี ซี อาร์ เนี่ยให้ผลประมาณต่ำกว่า สิบกำลังหก copy number per เอ็ม แอล เนี่ย มันจะเพาะเชื้อได้อยู่ไหม เขาบอกว่าถ้าปริมาณสารพันธุกรรมของเชื้อในสิ่งส่งตรวจเนี่ยมันน้อยกว่า สิบกำลัง สิบกำลังหก copy per เอ็ม แอล เนี่ยก็มักจะไปเพาะเลี้ยงเชื้อเนี่ยไม่ค่อยได้ ก็บ่งชี้ว่ามันปริมาณเชื้อจริงๆมันน่าจะต่ำนะคะความเสี่ยงก็น้อย อันนี้เป็นหลักฐานเนาะที่ที่พูดไปก็จะเป็นกราฟที่โชว์ผลเมื่อกี้ เนาะว่าทางซ้ายมือก็จะเป็น จำนวนตัวอย่างเนาะหนึ่ง หนึ่งจุดก็จะแทนสิ่งส่งตรวจหนึ่งตัวอย่าง ถ้าเป็นสีเหลืองสีเหลืองค่อนข้าง bright ก็จะเป็นตัวอย่างที่เก็บมาจาก throat swab ก็คือล้วงไม้ป้ายคอ กับ ที่เป็นมนๆหน่อยจุดกลมๆมนๆหน่อยสีเหลืองมนๆหน่อยก็จะเป็นที่ล้วงมาจาก nasopharyngeal ก็จะเห็นได้ว่า ช่วงแรกๆเนี่ยประมาณหกวันแรกของการติดเชื้อและมีอาการอะจำนวน sample ที่จะบวกโอกาสที่จะบวกด้วยด้วย พี ซี อาร์ เนี่ยก็ค่อนข้างสูง แต่พอหลังจาก หกวันไปแล้วตัวอย่างที่เก็บจากคนไข้ที่มีอาการหลังจากหกวันไปแล้วเนี่ย ก็จะให้ผลลบและและจำนวนจำนวน copy number ของสารพันธุกรรมไวรัสก็จะลดลงเนาะเห็นปะว่าหกวันแรกเนี่ยมักจะไปกองกันอยู่ที่ประมาณสิบกำลังห้าถึงสิบกำลังสิบกับ copy number per swab แต่ถ้าเก็บจากคนไข้ที่มีอาการหกวันไปแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ปริมาณสารพันธุกรรมของไวรัสจะไปกองกันอยู่ที่สิบกำลังสามถึงสิบกำลังสี่ copy per swab เนาะแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มให้ผลลบบ้างแล้วเนาะก็จะตรงตามที่ที่ข้อมูลที่อาจารย์ให้ไป ส่วนกราฟที่อยู่ขวามือก็จะเป็นที่เก็บจาก sputum ก็คือเสมหะเป็นตัวแทน สิ่งส่งตรวจของทางเดินหายใจส่วนปลาย หรือส่วนล่างเนาะก็จะแทนด้วยสีส้มหนึ่งจุดสีส้มก็คือหนึ่ง หนึ่งตัวอย่างที่เก็บมาจากคนไข้หนึ่งคน ส่วนสีออกเทาๆก็จะเป็นตัวอย่างที่เก็บมาจาก อุจจาระเนาะหนึ่งวงกลมก็แทนหนึ่งตัวอย่างที่เก็บมาจากคนไข้หนึ่งคน ก็จะเห็นได้ว่าตัวอย่างที่เก็บมาจาก sputum ก็มักจะให้ จำนวน copy number สูงเฉลี่ยแล้วสูงกว่าตัวอย่างที่เก็บมาจาก throat swab หรือ nasopharyngeal swab ที่เป็น ตัวอย่างที่เก็บมาจากทางเดินหายใจส่วนต้น แล้ว เรทหรืออัตราที่มันจะลบเนี่ยก็จะน้อยกว่า ก็จะตรงตามทฤษฎีที่ให้ไป ส่วนตัวอย่างที่เป็นอุจจาระก็เขาจะเริ่มบวกกลางๆสักสิบกำลังห้าเป็นต้นไป แล้วก็จะจะให้ rate ที่บวกเนี่ยค่อนข้างสูงและค่อนข้างยาวกว่าระยะให้ระยะบวกที่ยาวกว่าทางเดิน ตัวอย่างที่เก็บมาจากทางเดินหายใจส่วนต้น ต่อมา ทุกคนก็อยากจะทราบว่าแล้วอะไรคือซากเชื้อทุกคนจะบอกเหมือนกันหมดเลยว่าคนไข้หายแล้วไม่มีอาการ แต่ก็ยังเจอสารพันธุกรรมที่ตรวจด้วยวิธี Real Time อาร์ ที พี ซี อาร์ อยู่ ก็จะยินได้ยินกันว่ามันเป็นซากเชื้อ ซากเชื้อคืออะไร ทำไมถึงเรียกว่าซากเชื้อ ซากเชื้อเกิดจากว่าทางซ้ายมือเนาะ กราฟทางซ้ายมือข้างบนก็จะเห็นว่าตัวอย่างที่เก็บมาจากทางเดินหายใจส่วนต้นก็คือสีเหลือง แล้วก็สีส้มก็คือที่เก็บจากสปิวตุ้มทางเดินหายใจส่วน ปลาย แล้วก็สีเทาที่เป็น จากตัวอย่างที่เป็นอุจจาระ ก็จะเห็นได้ว่าไอ้เจ้าสิ่งส่งตรวจที่เป็นอุจจาระเนี่ยไม่ว่าจะเก็บช่วงไหนก็ตาม มักจะให้ผลลบด้วยวิธีการเพาะเชื้อในเซลล์ในเซลล์เพาะเลี้ยงนอกร่างกาย แต่ ทางเดินหายใจส่วนต้นถ้าเก็บในช่วงสักช่วงแรกๆสักสี่วันแรกเนี่ยที่มีอาการเนี่ยก็มักจะให้ผลบวกแต่ก็ไม่ได้บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นได้ว่า ตรงวันเดียวกันทั้งวันที่สามและวันที่สี่เนี่ยก็จะบวกครึ่งๆเองนะครับ ในขณะที่ทางเดินหายใจส่วนปลายที่เราบอกว่ามักจะพบเชื้อได้เยอะเนี่ย ก็จะบวกได้ค่อนข้างดีจนหลังวันที่แปดไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างที่เก็บจากทางเดินหายใจส่วนต้นส่วนปลายหรืออุจจาระเนี่ยก็มักจะให้ผลลบและเพาะเชื้อไม่ขึ้น ส่วน copy number อย่างที่บอก ถ้า copy number เนี่ยต่ำกว่าสิบกำลังหกเนี่ยมันจะ เพาะเลี้ยงไม่ค่อยขึ้นและเนาะก็จะสอดคล้องกับสัดส่วนที่ให้ผลบวกจากการเพาะเลี้ยงในเซลล์เพาะเลี้ยงนอกร่างกาย ก็จะเห็นได้ว่าเอ้ยมันน่าจะเขาเลยให้ข้อสันนิษฐานว่าแม้ว่าจะตรวจเจอ สารพันธุกรรม ด้วยวิธี อาร์ ที Real Time พี ซี อาร์ เมื่อคนไข้เนี่ยมีอาการ หลังจากหนึ่งอาทิตย์ไปแล้ว หลังจากหนึ่งอาทิตย์ไปแล้ว อาการไม่ค่อยมีเนี่ยมันน่าจะเป็นซากเชื้อเนาะเพราะว่ามันเพาะเลี้ยงไม่ค่อยขึ้น ก็จะมาย้อนกับกราฟนี้ว่า เอ้ยเขาเชื่อว่ามันน่าจะเป็นสารพันธุกรรมที่เป็นสีสีเนาะช่องกลาง ที่อาจารย์บอกไว้ตอนแรกก็คือเข้ามาสารพันธุกรรมของไวรัสเป็นสีน้ำเงิน หลังจากนั้นเขาก็จะเพิ่มปริมาณ ก็จะเป็นสีส้ม อันนี้จะเป็นสารพันธุกรรมที่เราเรียกว่าจีโนมิก หรือสารพันธุกรรมที่มันจะถูกนำเข้าบรรจุอยู่ในอนุภาคไวรัสใหม่แล้วออกไปติดเชื้อได้ แต่ระหว่างที่มีการจำลองสารพันธุกรรมในในเซลล์ติดเชื้อเนี่ย มันจะมี เอ่อ อาร์ เอ็น เอ อยู่กลุ่มหนึ่งที่เรียกว่า subgenomic อาร์ เอ็น เอ subgenomic อาร์ เอ็น เอ เนี้ยมันจะเป็นการ จำลอง อาร์ เอ็น เอ สายเล็กๆที่ไม่สมบูรณ์ ซึ่งแต่ละเส้นก็จะใช้ในการ ถอดออกเป็นโปรตีนของไวรัสที่เรียกว่า structural protein ซึ่งจะเป็น องค์ประกอบสำคัญที่จะประกอบไปเป็นอนุภาคของไวรัสใหม่ขึ้น ซึ่งไอ้ subgenomic อาร์ เอ็น เอ เนี้ย จะไม่เป็น ส่วนหนึ่งที่เป็นในรูปของ อาร์ เอ็น เอ นะ จะไม่อยู่ในรูปของ อาร์ เอ็น เอ ในสารใน อนุภาคของไวรัสใหม่ แต่จะเป็นแค่ ต้นแบบที่จะถอดออกเป็นโปรตีนเท่านั้น แล้วไอ้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ตัวเนี้ย หรือที่เรียกว่า subgenomic เนี่ย ก็จะไม่ใช่ อาร์ เอ็น เอ เต็มสาย ที่จะอยู่ใน เซลล์ที่จะอยู่ในอนุภาคของไวรัส เพราะฉะนั้นเขาเลยสันนิษฐานว่าไอ้ซากเชื้อที่เราตรวจกี่ครั้งก็เจอก็เจอแล้ว real time บวกเนี่ย แต่คนไข้ไม่มีอาการแล้ว แล้วก็เอาไปเพาะเชื้อก็ไม่ค่อยขึ้น มันน่าจะเป็นซากที่มาจาก subgenomic เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ซึ่ง ข้อสันนิษฐานนี้ก็ยังต้อง ต้องทำการศึกษา ยืนยันต่อไป แต่ก็จะมี การศึกษาในเบื้องต้นเนาะเขาก็จะทำการว่างั้นก็ตรวจซิว่าจริงๆแล้วอะในปกติเวลาเราตรวจ สารพันธุกรรมด้วยวิธี real time อาร์ ที พี ซี อาร์ น่ะเขาจะตรวจ ในปริมาณองค์รวม เนาะเรียกว่า total อาร์ เอ็น เอ ก็จะใช้ วิธีการตรวจหาไม่ได้แยกว่าอันไหนเป็น เป็นตัวที่เข้ามา ตัวไหนเป็น subgenomic หรือตัวไหนเป็นตัวที่ เป็น อาร์ เอ็น เอ ที่เกิดจากการจำลองขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้น การศึกษา ชิ้นนี้เนี่ยบทความชิ้นนี้เนี่ยก็ ทำการศึกษาวัดเฉพาะ อาร์ เอ็น เอ ของไวรัสที่เป็นตัวที่จำลองถูกจำลองเพิ่มขึ้นมาใหม่ เนาะก็จะมีความแม่นยำบอก บ่งชี้ได้ว่ามันเป็นมันเป็นซากหรือว่ามันเป็น อาร์ เอ็น เอ ที่เกิดจากการจำลอง จากสารพันธุกรรมตั้งต้น แล้วมีมี active infection เกิดขึ้นอยู่เนาะ อันนี้ดูเฉพาะตัวที่สร้างขึ้นมาใหม่ ก็จะเห็นได้ว่าหลังจากวันที่หกไปแล้วอะถ้าเป็น sputum นะครับหรือว่าเสมหะเนี่ย ปริมาณ copy number ของ อาร์ เอ็น เอ ที่สร้างขึ้นมาใหม่ ที่จำลองขึ้นมาใหม่บ่งชี้ว่ามี active active infection เนี่ยก็จะลดลง จนเกือบเกือบครึ่งหนึ่งของของตัวอย่างเนี่ยก็จะให้ผลลบ แล้วจาก swab ก็จะเป็นตัวไม้ป้ายจากทางเดินหายใจส่วนต้น ก็จะเห็นว่า หลังจากวันที่หกไปแล้วเนี่ยให้ผล negative หมดเลย เช่นเดียวกับ stool หรือว่าอุจจาระก็จะเห็นได้ว่าเอ้ย อาร์ เอ็น เอ ที่เราตรวจในด้วยด้วยวิธีธรรมดาทั่วไปที่ตรวจ total อาร์ เอ็น เอ เนี่ย มันมันส่วนใหญ่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น อาร์ เอ็น เอ ที่ไม่ได้ active อยู่นะครับแต่ถ้ามาตรวจเฉพาะเฉพาะตัวที่มันเป็น active replication form เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันมันมีปริมาณน้อยมากเลยหลังจากวันที่หกไปแล้วก็ก็จะน่าจะสอดคล้องกับข้อสันนิษฐานที่ว่ามันเป็นซากเชื้อก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นบทความที่รวบรวมที่จะเป็นประโยชน์กับนักเทคนิคการแพทย์ที่ใช้ในการตรวจวินิจฉัยโรคซาร์โควีทูเพื่อใช้ประกอบในการแปลผล นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านครับผม ขอบพระคุณครับ